โอ้
เกี่ยวเขาก็เอารถเหยียบ
ไปเคน มื้อนี้สิพาไปหาผู้สาว บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศดีๆ จัดหนักๆเลยนะลูก
เอามีของมานั่นของเงินเจ็ด โอ้โหบัตนะ
เพิ่นมาเอิ้นใส่แล้ว เอาดูแท้ เอาดูแท้ว่าซั่น
เอาดูแล้วนั่ง ตัวเดียวเนาะ ไม่หลายตัว
<laughs> ไปนะ ผูกแล้วพร้อมแล้ว
ไปหาญาติเลยนะ
เปิดประตูรถบาดเนี่ย
ผ่านเขาก็ไปตัดมา เอาพ่อนั่นกันด้วย มาเอาแต่ช่วงนั้นอ่อน เดี๋ยว มาละมาเห็นไหม เลยมาเลยออกมา ออกมาออกมาออกมามามาเร็วมาเร็วมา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 
งานก็
มาเร็วมาเร็วเอาเอาเอา มาละมา เออเอาดิเอาดิเอา
ไป
เอาอยู่ เยอะนี่ก็ได้
ไปไปออกไป
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไป
พี่พี่
ไปเพื่อนไป
ไป
ไปยางเลยยางเลยไป
เป็นไดล่ะเคน คือทรงบ่อยากไปแต่นะฮะ
ไปไปไปยางยางยาง
ไปไป
เฮ้ยไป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 
ผู้สาวผู้งามงามเด้
ต้องเข้าไป
ย่าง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 
ไปเร็วเร็วไป
ไป
ย่างไว้เด้อ
ไปอีกไปอีกไปยางเลยยางเลยไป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 ยาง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 ไปละไป ไปไปไปยางเลยยางเลยไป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 เออไป เออ เลยเลยไป ไปเห็นยัง เลยเลยไป
เจ้าหัวไปยังไง
เอาไปทับแม่
เข้าไป
ทำเลยนะ
มันสิตุน
จูงไปอ่ะ
<laughs> เออ
ไปไปยางเลยยางเลยไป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 ละไป
จูงหัวไป
<laughs>
ไปอยู่ไปอยู่ไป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 ยัง เออ เลยเลย